ต่อไปนี้จะเป็นกรเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ตอนที่สองครับ ซึ่งครั้งที่ผ่านมาคือกรการบริหารทรัพยากรมนุษย์ตอนที่หนึ่งตอนนี้เป็นตอนที่สองแล้วนะครับ หากรับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเพราะเรามีทั้งหมดเจ็ดสิบห้าตอนนะครับ และเนี่ยท่านก็จะได้การติดตามไปตลอดนะครับ สำหรับกรตอนบริหารทรัพยากรตอนที่สองเนี่ยมีดังนี้นะครับ ตอนสองพูดบุคคลและองค์การเพื่อขับขานเป็นวลีวจีสม เรื่องมนุษย์นั้นหนาเป็นสังคมที่จิตบ่งหรือไร้จิตพินิจจำ พวกเรามีสัมพันธ์กันทั่วหน้าเป็นภาษาสื่อสารอย่างหรูหราวางแผนพร้อมพัฒนาทุอาณาเป็นภาษาสื่อสารอย่าง วางแผนพร้อมพัฒนาทุอาณากับบุคลาเกี่ยวข้องไม่หมองใจ ด้วยฝีมือนักบริหารพัฒนาสร้างคาถาสู่ฝันทุกชนชั้นชน วรยุทธ์เยี่ยมยอดในบัดดล จากคิดค้นวิจัยรายละเอียด พฤติกรรมซ่อนเร้นเป็นประเนิน ไม่ประเมินในมนุษย์นึกรังเกียจ คอยพ่อบ่มอบรมไม่ฝึงเครียดโดยให้เกียรติทุนหน้าพาใจเพลิน ด้วยมนุษย์เป็นสัตว์โลกที่ซับซ้อนยิ่งยอก ย้อนยากยิ่งอย่างหลากหลายทั้งนึกคิดรู้สึกอย่างเห็นลายทั่วทุกกายคนเราต่างพอกับ ทั้งหนอนเนื้อพงเผ่าเหล่าสกุลทั้งความเชื่อค่านิยมการกระทำศาสนาการเมืองเรื่องเงื่อนงำพูดคิดทำต่างกันทุกท่วนคน นักวิทยาโต้แย้งพันธุกรรมสิ่งแวดล้อมพร้อมมากับมนุษย์กระทบถึงสมรรถนะปัญญาสุดต่างก้าวรุดความมุ่งมั่นไม่บั่นทอน และแนวโน้มส่งผลการกระทำเป็นกงเป็นกงกรรมของคนล้วนหลอกหลอน ต้องเติมแต่งต่อเติมเสริมบทกลบุคลากรล้วนเหมาะเจาะกับงาน อันนี้ก็เป็นกรตอนที่สองนะครับ และในคราวหน้าต่อไปเราจะพูดถึงกรบริหารทรัพยากรมนุษย์ตอนสามโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ